สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นจังไดล่ะพี่น้องนะคะ เพื่อนๆพวกเฮาชาว เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ให้กำลังใจวนไปพี่น้อง ชีวิตลูกผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เออ อ่า เมื่อวานนะคะ พี่ใบได้อันย้อนดูนะคะ คลิปที่เพิ่นสัมภาษณ์อะเนาะพี่น้อง อืม และก็คลิปไลฟ์สดเมื่อคืนนี่นะพี่น้อง อัน ที่อัน ชาไทยน่ะ ชาไทยเพิ่น เพิ่น เพิ่นอันสัมภาษณ์น่ะ อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นยังเจ็บอยู่พี่น้อง เพิ่นยังเจ็บอยู่ อ่า เนื่องจากหมู่เพิ่นถามว่ามีคนเข้ามาติดต่อหลายบ่น่ะ มีคนส่งข้อความมาหาหลายบ่หลายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่น ยังเจ็บอยู่นะ ที่จะเปิดรับ ในจะ ในเรื่องที่จะโฟกัสความรักน่ะ เพิ่นยังเจ็บอยู่พี่น้อง แผลมันยังสดนะ มันยังไม่บ่ทันได้ตกสะเก็ดนะ อาจจะต้องใช้เวลานะทุกคนเนาะ เออ เราดูเราก็ร้องไห้ตามพี่น้องเอ้ย รู้โตนเพิ่นได้พี่น้อง เพิ่นมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ เพื่อนๆนับหนึ่งใหม่นะคะ มาเปิดบริษัทอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั้นก็นับหนึ่งใหม่นะคะเพื่อนเออ พวกเราชาว เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจเพิ่นน่ะพี่น้อง อืม ให้กำลังใจเพิ่นรู้โตนนะเพื่อนเนาะ เอ้ย ใครไม่ให้กำลังใจข่อยให้กำลังใจเด้อพี่น้องข่อย อันสนับสนุนโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้อง อืม รู้โตนเพิ่นน่ะ รู้โตนนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะแผลยังสดนะคะ แล้วเมื่อวาน เมื่อวานเพิ่นไลฟ์สดเนาะ อัน อัน อ่า ซี อี โอ ของอันชาติไทยน่ะ ก็นั่งเบียดเพิ่นหลายนะพี่น้อง เออ <laughs> ก็นั่งเบียดเพิ่นหลายเนาะ อืม ก็นั่งเบียดเพิ่นหลายเนาะ ก็เลยอันรู้โตนนะ ก็รู้โตนเพิ่นอยู่ เหลียวเบิ่งเพิ่นอันหน้าตา อันนี้แต่ว่าในใจเพิ่นยังอ่อนแอเด้อพี่น้อง ในใจเพิ่นของเพิ่นน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เราสามารถเบิ่งออกว่าเพิ่นอ่อนแอนะคะเพื่อนๆเนาะ อืม แล้วก็มีหมอแคนมาสมัครเมื่อวานน่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นน่ะ อัน เปิดอัน ค่ายนักร้องนะคะ ค่ายนักร้องเนาะ บ่ได้เปิดวงหมอลำซิ่งนะคะ เพื่อนๆเนาะ เออ เราก็รอดูเหตุการณ์ในอนาคตต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ อืม และก็ที่มันเป็นดราม่านะคะเพื่อนๆเนาะ เนื่องจากเพิ่นนั่น ลงรูปนะคะ นักร้องของโตเกียวมิวสิกนะพี่น้อง บ่มีของเพลงพิมรดานะ ก็คือสิออกแล้วแหละพี่น้อง อืม เพิ่นก็สิออกแล้วแหละ อืม ก็จั่งซี้แหละเนาะพี่น้อง เออ ทางพู้นเพิ่นเงินหลายเนาะ เพิ่นนั่นเสียดายทิปหน้าเวทีเพิ่นก็ต้องไปทางพู้นน่ะ ทางนี้บ่ได้ออกเวทีแบบนั้นน่ะ ออกเวทีอยู่ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเวทีน้อยนะคะ การเฮ็ดค่ายก็คือ อ่า นักร้องในค่ายก็คือขึ้นได้ทุกเวทีที่เขารับเชิญไปนะพี่น้อง เออ เพราะว่าการเปิดค่ายบ่แม่นเปิดวงหมอลำซิ่งพี่น้อง